ย้อมกับฝนวันนี้นะคะ เราจะมาย้อมสีผมโทนสีแดงจ้า เป็นตัวนี้ค่ะของมอลลี่นะคะ มอลลี่สนับสนุนอีกแล้วค่ะในเดือนนี้จ้า ความจริงอ่ะน้อง Hermione นะคะ ไม่ได้สีผมแบบแดงแบบแดงสดขนาดนี้ แต่ว่าเรามาในธีมฮาโลวีนนะคะ เราก็เลยแบบ create สีผมนะคะออกไปทางโทนแดงๆนิดนึง เราก็เลยเลือกสีประมาณนี้มา ML866 อันเนี้ยคือถ้าใครอยากได้สีแดงแบบแดงแบบจ๊ะแดงจ๋าแดงแบบจี๊จ๊ะให้เลือกใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย แต่ว่าเราอะอยากให้มันมีความติดส้มนิดๆเราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้มา นี่ ML832 คือตัวนี้สีที่จะได้ก็คือมันจะมีความแบบสีแดงโทนส้มๆนิดๆหน่อยๆนะคะบวกกับวันนี้นะคะฝนจะไม่ฟอกโคนผมเลย เราจะเก็บผมน้องให้แบบโคนผมยาวให้มากที่สุด เดี๋ยวไปเริ่มทำสีผมกันค่ะ อันนี้เราจะใช้สีคือ1:1นะคะ Developer ที่ให้มาจะอยู่ที่ 9% นะคะวันนี้ก็คือจะไม่ทิ้งระยะเวลาถึง 30 นาทีนะสีกับ Developer จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไป มาจ้า โอเคค่ะ ไปค่ะ คุ้มค่ะ แล้วก็น้องก็ตัวสูงด้วยนะฝนก็ตัวเตี้ยด้วยนะตอนนี้ อันนี้คือสีผมที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยฟอกไปแล้ว อย่างหนักหน่วงเหมือนกันโคนผมยาวออกมาประมาณแค่นี้ อีกข้อหนึ่งคือเป็นสีน้ำตาลเข้มคือรอบแล้วเอาฟอก แต่ว่าฟอกไม่ได้เสมอกันจนถึงข้างล่างเราก็เลยคิดว่าจะเก็บผมน้องไว้ก่อน เพื่อว่าให้ฟอกรอบเดียวแล้วก็ผมน้องจะได้ไม่มีการด่างเยอะแยะมากมายนะคะ รอบนี้ก็เลยเก็บผมไว้ก่อน แล้วก็จะมาย้อมสีแดงก็คือเราจะย้อมเลย แต่ว่าข้างบนก็จะเป็นสีเข้มนะ แล้วก็ข้างล่างอ่ะมันก็จะมีความแบบเป็นสีสว่างสดใสนิดนึง ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เราเคยทำสีผมกับน้องอันไปแล้วในคลิปของมอลลี่นะคะ คลิปนี้ เธอถ้าเธอไปตามใน IG น้องนะ น้องก็เหมือนว่าจะมีความตัวเล็ก เธอฉันก็คือเป็นสเมิร์ฟเลยจ้า คิดว่าน้องแบบโอ้โหตัวเล็กพอๆกันที่ไหนได้ โอ้โห
หลอกมันหลอกภาพมันหลอก
มันหลอกตาเธอ ตอนนี้คือฝึกงานเสร็จแล้วใช่ไหม
อย่างหนักหน่วง
ยังหนักหน่วงได้ออกมาเจอผู้คนบ้างไหมคะ
ไม่ ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ลำพูน6 เดือนแต่ไม่ได้ไปไหนเลยถนนคนเดินก็ยังไม่เคยไป
แต่ว่าไม่เคยไปพี่ก็ไม่เคยเหมือนกัน
สถานที่ basic คือไม่ได้ไปเลย
ขยับขยับขยับ พี่ก็มีแค่นี้นะ เพราะว่าต้องการแสงธรรมชาติเธอ ไม่ถ่ายในห้องแอร์ เปิดหน้าต่างหรือเปิดแอร์ละจ้าแต่ว่าเขาไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่าที่ว่า
เออ
ค่าไฟฟรีของเดือนนี้
อืม
แต่เปิดแอร์ฉ่ำไปแล้วนะ <laughs> ฟรีหรือเปล่าเสียเงินหรือเปล่า
ดีไหมไม่รู้
TikTok ไลฟ์บ่อยไหม
แรกไลฟ์เล่น
ไลฟ์ยังไงไลฟ์เล่นๆ
ๆก็ไลฟ์แล้วก็เขาเข้ามาดูก็ชวนคุยไปเรื่อยพูดไปเรื่อยหนูไม่รู้เรื่อง ยุทธหนูก็มีแต่คนพูดไม่รู้เรื่องมันก็เลยนั่นแหละ
เฮ้ยใครตามอันอยู่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่หนูนี่แหละพูดไม่รู้เรื่องเขาต้องมาคอยดึงสติไงอืม
เมื่อกี้คือ dead air ไปแล้วนะที่ไลฟ์อะ อันลงไลฟ์ก็คือแบบแต่งหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวกลัวไม่ทันแต่รู้ตัวอีกทีอ้าวไลฟ์อยู่นี่นะ
อยู่ในฟาร์มมันไม่ได้ทำอะไร <laughs> ตอนอยู่ในฟาร์มอะไรทุกวันได้มันไม่ได้ทำอะไร
มันออกมายากด้วยหรือเปล่ามันไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าตรงนั้นอะ
ใช่ มันออกไม่ได้ด้วยแหละฟาร์มน่ะ
ทำไมอะ
หมูมันเป็นเรื่องโรคไงเราเอาโรคเข้าไปติดหมูได้
อ๋อ จริงดิ
อืมใช่ถ้าแบบถ้าสมมติออกก็ต้องแบบ กักโรค2 วันคืออยู่ในห้องพัก
หา
ไม่ขึ้นไปทำงาน2 วันก่อนขึ้นไปทำงานบนเรา
จริงดิเพิ่งรู้
เป็น feel นั้น
นึกว่าแบบเข้าออกปกติไม่ได้
อืมไม่ได้ มีคนทำงานฟาร์มหมูที่เสียสละนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครคุยกับพนักงานฟาร์มหมูอย่าไปเทเขานะสงสาร
เฮ้ยอันนี้คือความรู้ใหม่ไม่เคยรู้มาก่อน
ของหนูมันปิดตั้งแต่กรกฎา แล้วนี้ก็นั่นแหละพอปิดเริ่มสักเดือน2 เดือนพนักงานเริ่มซึมกันแล้วยอดซื้อแอลกอฮอล์เริ่มพุ่ง
ส่วนมากเขาติดโรคอะไรหมูอ่ะ
American swine ช่วงเนี้ยที่มันหนักๆอ่ะมันเป็นไวรัสอ่ะ
มันมาจากตรงไหนอ่ะ
มันมาจากหมูป่า มันเข้ามากับพวกหมูเถื่อนนะพวกหมูเถื่อนตามคอนเทนเนอร์พวกหมูเถื่อนตามร้านหมูกระทะนั่นแหละแล้วคนไปกินแล้วก็เอาเข้ามาในฟาร์มแล้วก็ติด
อ๋อหมายถึงแบบเรากินแล้วเรามีเชื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คนติดใช่แต่ว่า
จริงดิแต่เราไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เราไม่เป็นไรกินหมูที่มันมีเชื้อได้แต่ว่าติดจากเราไปเราไปโดนหมูหมูตายเปอร์เซ็นต์ตาย100%มันไม่มียารักษา
โอ้โห แล้วถ้าเกิดว่าเราในฟาร์มอะไปเอาซื้อหมูมาจากไหนเพื่อว่าความปลอดภัย
หมูในฟาร์มนั่นแหละ
เวลากินน่ะเหรอ
ใช่ก็หมูของฟาร์มนั่นแหละ
อ๋อ
เราจะไม่กินหมูจากข้างนอกเลยไม่ว่าทั้งหมูทั้งสัตว์เท้ากีบทุกอย่างหมูวัวแพะแกะกระต่ายเนี่ยห้ามกินถ้าไม่ใช่หมูในฟาร์มไก่กินได้ไก่กินได้มันคนละโรคกัน
แล้วไก่อ่ะ เฮ้ยอุ้ยอันนี้ความรู้ใหม่ไม่รู้มาก่อนเลยอันเนี้ย
ใช่ มันทรมานนะคนอยู่ในฟาร์มนะ
เฮ้ย เก่งอ่ะคนเรียนอันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ
<laughs> ก็อดทนหน่อยดิ <laughs> แต่ก่อนอะมันไม่มีไอ้พวกกักโรคกักอะไรเนี่ยมันเพิ่งมีมา10
เนาะ
กว่าปีนี่แหละ โรคมันเข้ามากับหมูเถื่อนจริงๆในไทยไม่มีหรอก
อ๋อ แต่เขาเอาหมูเถื่อนเข้ามาเขาเอาเข้ามาจากตรงไหนอ่ะ
ถ้าพูดตามตรง
อ๋อ
เธอฉันจะออกได้หรือเปล่า
ต้องตัดออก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 ต้องตัดออกเขาก็เป็น feel นั้นแหละถ้าหมูมันติดโรคใช่ไหมมันก็จะเปอร์เซ็นต์ตาย100%เนาะเขาเห็นอาการเขาจะขายออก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 ก่อนที่หมูมันจะตาย
เออ ในฟาร์มเราเนี่ยเหรอ
ใช่ส่วนมากแทบจะทุกฟาร์มนั่นแหละถ้าฟาร์มมันติดใช่
ทำแบบนี้เหรอ
เพราะว่าช่วงที่ข่าวอะไรหมูลอยตามน้ำมาน่ะ
อ่ะฮะ
อันนั้นแหละคืออันนั้นการจัดการที่ไม่ดีมันก็เลยกระจายอย่างรวดเร็วในช่วงที่หมูแพงนั่นแหละเชื้อมันเป็นเชื้อหนักเนาะถ้ามันไม่สามารถลอยไปตามลมเหมือนพวกโควิดพวกอะไรได้มันจะติดก็ต่อเมื่อสมมติเราไปเหยียบโดนเชื้อแล้วก็เดินขึ้นไปบนเล้า
อือฮึ
มันก็จะติดตามเราไปแล้วก็ไปโดนหมู นั่นแหละ เชื้อมันตายยากด้วย ความร้อน ต้องแบบครึ่งชั่วโมงอะเผาใครจะมานั่งเผาอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่ถึง
เผาหมูเหรอ
มาเผาพวกอุปกรณ์หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช้ความร้อน70 30 นาทีเชื้อถึงจะตายอะ
โห
แอลกอฮอล์ก็ฆ่าไม่ตาย สงสารตัวเองนั่นแหละ
เรียนยากปะ
เห็นหมูตายจนชินแล้ว ตอนเรียนถ้าถามว่ายากไหมมันก็มีตัวที่ยากอะพวกตัวนอกกับตัวสาขาที่เป็นพวกกายวิภาคอะที่ต้องจำเยอะๆอะเพราะเราก็ต้องจำอนาโตมีสัตว์เนาะแต่มันก็น้อยกว่าสัตวแพทย์ไง
เฮ้ยฉันเลือกคนมาในแบบคอนเทนต์ที่ถูกอะ และทีระบีนะชอบดู story อันด้วยที่อันถ่ายหมูลงอะ
อ๋อหมูน้อยๆเหรอ
เออพริกหมูโอ้โหเลี้ยง baby อย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย แล้วที่หมูแช่แข็งทำไมมันอยู่ได้นานอะเรากินแล้วคือแบบเราจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ถ้าแช่แข็งมันไม่ได้ใช้สารอะไรหรอกมันก็เป็น
เป็นหมูธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอ
การถนอมใช่อืมใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้มีสารเคมีอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี หมูเขาก็จะงดฉีดยาก่อนเข้าโรงเชือด7 วันอยู่แล้ว แบบพวกยาพวกอะไรเงี้ยให้มันออกไปจากตัวหมูก่อนหมูเป็นสัตว์ที่ sensitive มากจริงๆแบบมัน sensitive สุดๆร้อนนิดหน่อยมันก็ตายละ หนาวไปมันก็ตายละ
อ่าฮะ
<laughs> เลี้ยงยากหมูเลี้ยงยากมาก
แล้วไก่อ่ะเขาบอกว่าห้ามกินตรงปีก
อ๋อมันจะเป็นเส้นเลือดเส้นเลือดที่เขาใช้ฉีดยาเออ
ไม่ควรจริงๆหรอ
จริงๆถ้าฟาร์มดีมันก็ควรจะเว้นเว้นเนาะเว้นเพื่อให้ยามันออก
ตอนก่อนเชือดเหรอ
ใช่ก่อนเชื่อใช่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
โอเครู้เรื่องทุกคนจำแล้วไปทำตามนะ
อืม
ฉันจะตัดยังไงก่อน
อ่า ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก เมื่อวานก็ไปแบบเกือบจะทะเลาะกับคนขายสีย้อมผมละ แบรนด์เนี้ยฟอกรอบเดียวนะคือสว่างเวอร์คือแบบเคลียร์สีผมได้สะอาดที่สุดแล้วที่ทั้งหมดแบรนด์ที่มีแล้วเขาก็เอาชาร์ตมาให้ดูใช่ปะมันขาวกว่าผมพี่อีกมันออกโทนสีขาวเลยแล้วเขาบอกว่าฟอกรอบเดียว
อืม อืม อืม
มันมีคอลลาเจนด้วยนะพี่ว่าโอ้โหผมอันไม่น่าจะรอดนะ
น่าจะช็อต
เขาก็บอกว่ามันเนี่ยมันขาวจริงๆนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันจะขาวกว่าผมฉันได้ไงผมฉันฟอกกี่รอบมันไม่มีแบรนด์ไหนที่มันผมขาวขนาดนั้นหรอกเธอไม่ต้องมาหลอกขาย
เออ จะข่าวอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันจะขาวแบบขาวแบบนั้นได้ไงงั้นสีแบรนด์อื่นก็ไม่ต้องขายแล้วป่ะ
เออขายอยู่คนเดียวเลยทีเนี้ย
โมโหอ่ะก็คือรีบก็รีบเชียร์อยู่นั่นแหละจริงๆนะน้องเชื่อพี่ ของน้องอ่ะ 3% พอเอาไปฟอกให้น้องค่ะไม่ได้ฟอกเองค่ะก็บอกไปด้วยนะอ้าวพี่ก็นึกว่าตัวเองจะไปฟอกผมให้ตัวเองจะไปฟอกอะไรอย่างแหมล่ะ
<laughs> ดูหัวเปิ้ลล้อ เองจะพอเหรอกัน
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวฝนจะทิ้งไว้อีกประมาณ10 นาทีนะคะแล้วก็จะไปล้างออกนะเพราะว่าตอนนี้สีก็ติดแล้วแหละแต่ว่าฝนเผื่อเวลาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปเขาเรียกว่าล้างสีผมใช่ปะตอนล้างเนี่ยสีก็จะหลุดออกไปเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าโดยเฉพาะสีแดงนะจ๊ะห้องน้ำคุณก็จะมีความเป็นสีแดงจ้าจ๋าเลย ตอนบ่ายโมงก็ไปล้าง เฮ้ย อันนี้คือสีผมที่ได้นะคะเป็นสีอะไรประมาณนี้เลยนี่ไม่ได้แดงจนเกินไปและไม่ได้ติดส้มจนเกินไปเป็นสีประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้แชมพูนะแล้วก็ตามด้วยทรีทเมนต์ที่เขาแถมมานะคะในกล่องนะซองสีเขียวนะจ๊ะแต่ว่าโคนผมยาวขนาดนี้เราจะเตรียมฟอกหรือว่าทำสีผมอะไรนั้นก็ติดตามกันได้นะคะ อันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่ดีนะเราขอพักผมสักนิดนึงยังไม่
เดือนอะไร
spoil ละกัน
แต่กลับมาปะ
ไว้รอติดตามกลับมาส
เอ้
ิ
ย แอบ spoil เบาๆว่าเราเหลือโคนไว้เราจะกลับมาเจอกันแต่ว่ารอให้โคนยาวกว่านี้นะจะได้ฟอกแบบรอบเดียวเคลียร์สีผมให้มันเท่ากันทั้งหัวนะมันจะได้แบบสบายจิตสบายใจสำหรับคนทำสีผมเนอะ
ถูก
แต่ว่าตอนนี้ฝนนะยังเก็บผมไว้อยู่เพื่อให้น้องมีความแบบแข็งแรงกว่านี้นิดนึงแล้วถึงจะมาฟอกนะอันนี้คือสีที่ไม่ได้ฟอกเลยนะคะแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยเราเคยฟอกไปแล้วรอบก่อนแล้วก็ย้อมสีผมนะแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ฟอกเพิ่มนะคะคือย้อมทับไปเลยได้ว่าเป็นคนสีผมที่อ่อนอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ฟอกผมเลยถามว่าจะย้อมแล้วได้สีแบบนี้ไหม บอกได้คำเดียว no no นะจ๊ะ ต้องฟอกประมาณแบบรอบสองรอบก่อนนะแล้วถึงจะย้อมสีนี้ติดนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟอกเลยแล้วก็ย้อมเนี่ยมันก็จะได้สีดำประกายแบบแดงๆนิดๆหน่อยๆนะทุกคนยังไงก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะ YouTube นะคะมีปักตะกร้าฝนปักตะกร้าให้แล้วนะคะไปคลิกกันได้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกคนบ๊ายบาย